สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะคะมีก็มีผลิตภัณฑ์มารีวิวค่ะซึ่งอันนี้นะคะอยากลองใช้มากๆเลยนะคะอันนี้เนี่ยก็คือ Phytonutrient a n t i Aging Eye Lift นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเคลมไว้ว่าถ้าทาใต้ตาทิ้งไว้30นาทีแล้วเนี่ยใต้าตาของเรานะคะก็จะมีความตึงขึ้นมานะคะโดยที่ไม่ต้องฉีดเลยนะคะ <S <S เขาบอกว่าตัว สารที่ทําให้ใต้ตาของเรานะคะพีความตึงเ่ยก็มีสารสก,กัดจากพืชด้วยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูดีกว่านะคะว่าถ้าใต้ตาทิ้งไว้30นาทีแล้วเส้นใต้ตานะคะจะดีขึ้นไหมนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ เราก็จะค่อยๆทาใต้ตานะคะพอทาแล้วใต้ตาก็จะรู้สึกว่ามีความแบบชุ่มชื้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหลังจากทาทิ้งไว้30นาทีแล้วเนี่ยใต้ตาของเรานะคะจะเป็นยังไงจะตึงขึ้นไหมคะ่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นสภาพใต้ตาหลังจากผ่านไป5นาทีนะคะคือเราก็จะรู้สึกว่าใต้ตาของเราเนี่ยมีความตึงขึ้นมานะคะ 10นาทีนะคะก็ผลลัพธ์ที่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันเนาะตัวริ้วรอยใต้ตาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตัวแฉกๆนะคะที่เส้นบอกว่าไปปลายเส้นเนี่ยเราจะรู้สึกว่าตึงขึ้นมาแล้วก็จะเห็นความชัดของเส้นเนี่ยชัดน้อยลงนะคะวันนี้เนี่ยใช้แค่ตัวอายลิปตัวนี้นะคะใต้ตาเนี่ยก็จะตึงขึ้นมาเลยะคะ่ะ จะช่วยบอกว่ายกกระชับผิวนะคะให้มีความตึงขึ้นมานะคะผิวที่เป็นเส้นๆหรืวรอยเนี่ยก็จะมีความตึงขึ้นมานะคะโดยใช้เวลาเพียง30นาทีนะคะซึ่งเราเนี่ยก็สามารถใช้ได้ก่อนแต่งหน้านะคะหรือว่าจะใช้เป็นสกินแคร์นะคะสำหรับการบำรุงผิวหน้านะคะใช้ทุกวันก็ใช้ได้นะคะก็จะยิ่งเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะคะ